ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ อาคารสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 27 ซอย 2 ถนนประชาราษฎร์ ตำบลขันเงิน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ห่างจากอำเภอเมืองชุมพรมาทางทิศใต้ประมาณ 80 กิโลเมตร จัดการศึกษาครอบคลุม 5 อำเภอของจังหวัดชุมพร ได้แก่ อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอพะโต๊ะ อำเภอหลังสวน และอำเภอละแม มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 118 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดใหญ่ 5 โรงเรียน ขนาดกลาง 51 โรงเรียน และขนาดเล็ก 62 โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน 28 โรงเรียน ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา 9 เครือข่าย ได้แก่ ศูนย์เครือข่ายหลังสวน 1 ศูนย์เครือข่ายหลังสวน 2 ศูนย์เครือข่ายหลังสวน 3 ศูนย์เครือข่ายภูผานาศัก ศูนย์เครือข่ายพระบรมธาตุสวี ศูนย์เครือข่ายสวี ครนวิสัย ศูนย์เครือข่ายทุ่งตะโก ศูนย์เครือข่ายละแม และศูนย์เครือข่ายพะโต๊ะ มีจำนวนนักเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 20,328 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 1,309 คน แบ่งเป็นครูผู้สอน 1,170 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 139 คน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 61 คน บริหารจัดการศึกษาโดย นางจิรฉัตร ชัยสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวกรรณิกาแย้มงาม และนายพิษณุวิจารณ์จิต มีภารกิจ บทบาท และอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด แบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันสรรสร้างวัฒนธรรมองค์กร ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ ประสานสัมพันธ์ มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา CPN2S Model เพื่อก้าวสู่การเป็นองค์กร Smile and Smart ดังนี้ C. Context บริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา P. Planning Process กระบวนการวางแผนสู่ขั้นตอนการปฏิบัติ N. Network การสร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา โดยใช้วงจรเดมมิง PDCA เป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษา ผลลัพธ์ที่คาดหวัง S. Smile ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนมีความสุข S. Skill ผู้เรียนมีทักษะความรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต M. Moral มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ A. Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน R. Reading Writing Arithmetic การอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ และ T. Technology การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรม ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข และนโยบายจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของท่าน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา คือ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ทันสมัย และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวม 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ 8. เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา 9. เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา และ 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการบริหารจัดการศึกษาส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์และผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานผู้เรียนในระดับชาติและระดับนานาชาติได้แก่ 1. เด็กหญิงยานิดาแดงลาด โรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ได้รับรางวัล นักเรียนรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2566 2. เด็กหญิงเพชรดาสุขสิริ โรงเรียนเพียงหลวง 5 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการบรรณาธิการกิจในการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 3. เด็กชายพัชระจันรอด และเด็กหญิงนพรดามณีรัตน์ นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 4. เด็กหญิงณัฐธิดาภูเล่นคู่ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ ได้รับรางวัล การแข่งขันทางวิชาการ ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ ผลงานครู ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคใต้ ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รางวัลบุคลากรดีเด่น เพชรเสมาสดุดี ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รางวัลผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี 2567 รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจการลูกเสือ ผลงานสถานศึกษา โรงเรียนวัดเชิงคีรี โรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคี โรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน โรงเรียนวัดประสาทนิกร โรงเรียนบ้านน้ำฉา โรงเรียนชุมชนสวี โรงเรียนสหกรณ์พัฒนา โรงเรียนอนุบาลพะโต๊ะ โรงเรียนชุมชนวัดท่าสุธาราม โรงเรียนวัดปิยะวัฒนาราม โรงเรียนบ้านคู โรงเรียนท่าแพราชพัฒนา ผลงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประจำปีงบประมาณ 2567 มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับผ่านดี มีผลการติดตาม ประเมินการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามประเด็นที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น นโยบายเร่งด่วน และตัวชี้วัดแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับดีเยี่ยม รางวัลหน่วยงานที่ทำคลิปวิดีโอ ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศด้านความปลอดภัย ประจำปี 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้เป็นองค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีคุณภาพ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน